สวยเลิศแบบเจนิส รสนิยมดีแต่งตัวเก่งสดใสร่าเริงโดดเด่นดัง เสริมพลังด้วยเบอร์นี้เลย เบอร์หมายเลข ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สาม หก เก้า หนึ่ง สี่ หก ห้า เบอร์มงคลเกตพิมพ์นิยม ที่ถอดรหัสจัดร้อยเรียงเลขให้ออกมาเหมือนเจนิส ดารานักแสดงชื่อดังที่มีความสวยเลิศแต่งตัวเก่งรสนิยมดีรักสวยรักงามน่ารักสดใสร่าเริงดูสนุกสนานรักเพื่อนฝูง เป็นที่รักของแฟนคลับดูสวยโดดเด่นดัง มีชื่อเสียงเข้าหาผู้ใหญ่ดีมีไหวพริบมีโอกาสที่ดีเข้ามาเสมอมีผู้อุปถัมภ์ไม่ขาดเบอร์นี้เหมาะกับผู้ที่มีความต้องการเสริมด้านความสวยเลิศรสนิยมดีแต่งตัวเก่งดูดีมีสไตล์โดดเด่นดังมีชื่อเสียงน่ารักสดใสร่าเริงสนุกสนานอาชีพที่เหมาะสมเหมาะกับดารานักแสดงศิลปินค้าขายเสื้อผ้าแฟชั่นเครื่องสำอางเครื่องประดับของแบรนด์เนมถอดพลังทุกคู่เลข สามหก เสน่ห์แรงมากสวยหล่อเลือกได้รายได้ดี หกเก้า สายศิลป์รสนิยมดีชอบของสวยงามแต่งตัวเก่ง เก้าหนึ่ง โดดเด่นดังดูดีมีสไตล์ทันสมัยมีวิสัยทัศน์ หนึ่งสี่ พูดมีหลักการดูน่าเชื่อถือฉลาดมีไหวพริบ สี่หก น่ารักอ่อนหวานเอาใจเก่งช่างเจรจา หกห้า คู่ทรัพย์คู่โชคฉลาดหาเงินรู้เท่าทันคน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเรา ชี้เป้าเบอร์มงคล หากคุณชอบเบอร์มงคล เราคือเพื่อนกัน